ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ
โอ้
วันนี้
หกจะไปเขียนหกเก้าสี่สามหกเก้าสี่เจ็ดยังไงวะ
อ่ะไปนั่งข้างหน้าพุ่นโอปอไปไปนั่งเขียนข้างหน้าไปนั่งเก่งดีๆค่ะมื้อนี้โอปอมั่นใจแล้ว มาแท้มักส่วนตัวว่าซั่นเพิ่นคิดว่าเนาะในความคิดเพิ่นก็มักส่วนตัว เอฟ ซี เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อค่ะ มีแต่ผู้ฝันดีๆเด้อพี่น้องมาอยู่นี่
เขียนผิด
พอเป็นหยังมันผิดอะกะเอาตามนั้นนะเพิ่นปูนจับมือเขียนติไปเอาเดี๋ยวให้โอปอนั่งสักหน่อยจังใดเป็นจังใดมาหันคือว่าอันโวยวายอีหยัง
อืม เออ เขียนผิด ฮะ
บ่แม่นปู่เพิ่นจับมือเขียนบ่
มากมันสิออกตัวผิดเลย
เออ
หึ
มันสิออกตัวเขียนผิดเลยส่วนมาก
ว่า ว่าจะเขียนไอเนี้ยครับเขียนผิดเฉยเลย
เออ
เออเอานั่ง
ที่เขียนอีหยังจังเขียนผิดเขียนผิดบ่หัน
ฮะ เออ
จับมือไปเลยติ
ใช่
เป็นจังใดฝันดีบ่สวัสดีค่ะ
เอาก่อนอื่นสวัสดีก่อนเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านก่อนนะครับเอาเป็นความฝันนะครับ เอฟ ซี ครับความฝันนะฮะ
นี่ละโซเฟอร์พามาซื้อทุเรียน
ครับจะมาซื้อทุเรียน
<laughs> แต่ว่ากินไปหลายยกแล้วเนาะ
<laughs> คือ มาเจอสวนทุเรียนมาเจอเนี้ยนึกถึงอาชีพเก่าๆนะครับขอขอขอเท้าความเนาะ
จ้ะ โอ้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 ตกใจ โอ้
นึกถึงอาชีพเก่าๆสมัยก่อนนะฮะวิ่งขายของอะไรเงี้ยมาซื้อของที่สวนไปขายเนาะครับก็เลยโอ้ยคิดไปคิดมาไปเจอสวนทุเรียนเข้าสวนปุ๊บหืมจะซื้อหกล้อซะบ่นะ
ย ค่ะ โอ้ยอยากได้หกล้อติบัดนี้
<laughs> อยากได้หกล้อ <laughs> จะอยากได้หกล้อแต่แต่ก่อนมีแต่รถรถรั้วนะอยากได้หกล้อ
ป๊าด เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้บัดนี้
หืมถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วครับ
ป๊าดมีแต่ผู้สิเอารางวัลที่หนึ่ง
อืม ทำไมเพราะว่า มาเจอสวนนะเจอสวนทุเรียนนะมาเจอสวนทุเรียนโอ้ถ้าใส่เป็นหกล้อไปเอาเอาไปขายทางจะได้กำไรเยอะเนาะนะครับ
อืม แต่ว่าอันให้ให้ถามจักหน่อยแหน่อันเพราะว่าเดี๋ยวย้านโอปอลืม
อัน อ่า ครับ
โอปอเว้าให้ฟังตั้งแต่มื้อก่อนแล้ว ว่านาคีน้อยฝันน่ะ ฝันว่าจั่งใดอันเพิ่นคือฝันคักแท้ลูกสาวน่ะ
ครับ ฝัน ฝันว่ามีพระอะไรแกเห็นพระนี่แหละครับผมพระ
ลูกลูกสาวนาคีน้อยนี่บ่อือ
ใช่ใช่ แกแกเห็นพระไปทำพิธีอะไรแต่ทำพิธีผิดนะฮะ
เออ
แล้วแกก็ฝันเห็นพญาครุฑคุยกับพญานาคบอกว่าพระองค์เนี้ยทำผิดนะ
พญาครุฑจักองค์
สองพญาครุฑสอง
โอ้
อันนี้ของนาคีน้อยเนาะ
นะ เอาลงนำแหน่อัน
อ่า
นาคีน้อยบอกอยู่ว่า อันแม่แม่เก้าสองเด้อว่าซั่น
อืม
อืม
นาคีน้อยนะครับ
เอาลงให้เพิ่นนำแหน่เพราะเพิ่นสิฝันนี่นี่
ครับ
แต่ว่าฝันยามใดออกยามนั้น
ครับผม
เอาต่อเด้อค่ะบัดนี้
ก็ แกก็บอกพญาครุฑก็บอกพญานาค พญานาคทำไมถึงว่าเป็นพญานาคแกแกว่าใส่ชุดเขียวๆนะฮะ
ผู้ชายใส่ชุดเขียว
อ่าใส่ชุดเขียวๆแล้วก็
ปู่ศรีสุโธเออ
ให้ไป ให้พระองค์นี้ไปขอขมา
ตี้เพิ่นเฮ็ดผิด
ในความฝันแกนะ
ฝันน่ะ
อ่า
ไปพ้อพญาครุฑสององค์กับปู่ศรีสุโธนี่มาบอกต้นหอมบ่
ครับ ครับก็เลยเข้ามานั่งในบ้านเรามาให้ให้มานั่งในบ้านแล้วมาบอกเราว่าต้องทำยังไง
อืม
ให้พระองค์นั้นมาถามนะฮะ
อืม เออ
เออก็เลยเอ้านาคีน้อยทำไมฝันแบบนี้ลูกเออ
เขาให้ทำยังไงนะต้นหอม
เนาะ คือคือให้ไปขอขมานะครับแกแกไม่กล้าพูดแกอาย
เออ
อ่าให้มานั่งในบ้านเรา
อืม
แล้วก็ตรงกับหนึ่งสี่เก้าเบิกทรัพย์ด้วยนะครับ
อื
เอาก่อนก่อนอื่นอันอันนี้เป็นเลขนาคีน้อยเนาะ
ม เด็กนักขี้หน่อยละเบิกเบิกทรัพย์ซื้ออยู่นี่หนึ่งสี่เก้าเนี่ย
ครับ ครับ ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟัง คือเมื่อคืนเนี่ยมานอนอยู่ที่รีสอร์ทที่นี่โอ้ฝันดีมากนะครับ เอฟ ซี ครับฝันดีมากไม่ไม่ใช่ผมคิดไปเองหรือว่าอยากได้หลายไม่ใช่นะ คือ มาฝันก็เลยบอกว่าปูโอ้ยผมเห็นสวนทุเรียนแล้วผมอยากจะ ซื้อทุเรียนไปขายสักหกล้ออะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย เอ่ยเอ่ยปากตัวเองนะครับนะพูดคุยอยู่กับภูมิขอภูมิเจ้าที่ที่เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ กับปรากฏเมื่อคืนฝันเลยนะฮะไม่ใช่นอนหลายฝันหลายนะไม่ได้อาจอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับผมนะฮะ
อืม อืม
เป็นความฝันผมเองนะครับผม คือฝันว่าได้ใส่ของเนี่ยเต็มรถเลยนะครับ
โอ
ได้ใส่ของเต็มรถเลยนะ
้เต็มรถอีหยังล่ะ
จำจนทะเบียนรถได้เออ
ตี้
เออ ทะเบียนรถเนี่ยจำจนแม่นเลยนะครับ
จำแม่นเลย
อืมจำติดตาเลยตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปเหมาแล้ว
โอ
คือไม่เอาแล้วเบนซ์อะเอาหกล้อแล้วตอนนี้
้ เอาหกล้อมันจึงแก้ของได้เนาะเบนซ์มันแก้บ่ได้เด้
<laughs> งวดนั้นพลาด อ่า คือ ฝันว่าเอาของเนี่ยเต็มรถหกล้อเลยนะครับ ใส่วิ่งวิ่งไปตามทางวิ่งไปตามทางแล้วไปเจอคนแก่นะครับไปเจอคนแก่เขาสั่งเบรกหยุด
อืม
ผมก็ลงจากรถตา มาขวางรถผมทำไม ผมกำลังจะรีบไปขายของผมด่วนนะบอกงี้นะ
อืม
แกก็ชี้แต่ทะเบียนรถนะครับผมชี้แต่ตรงป้ายตรงป้ายนี่แหละ
คนแก่น่ะ
ใช่
ทะเบียนอะไรอ่ะ
ทะเบียนเก้าสี่สามหกเก้าสี่สาม
หกเก้าสี่สาม
ครับข้างหน้าเจ็ดสอง
อืม
จับจนแม่นเลยนะครับ
ยกมาให้เบิ่งนะคะโอปอ
อ่า นี่
โอ้ทะเบียน
อัน อันนี้เป็นทะเบียนรถนะเนี่ยแต่อันนี้ผมเขียนผิดเขียนผิดอีกแล้ว
ใช้เอาเอาเอามือออก
อืม เห็นไหม
ไวไหลมาพี่ทางพี่บ่เห็น เห็นเป็นโตได้ตีทะเบียนรถก็ได้
เป็นตัวเลย
ป้าดสมาเห็นคักเห็นแหน่แต่มันสิบ่คือๆได้ล่ะ
ป้ายแดงนะเคยเห็นไหมหก
สีคือๆได้ล่ะบ่แล้ว
เคยเห็นไหมหกหกล้อรถรถใหญ่ป้ายแดงอ่ะ
บ่แล้ว
มีมีแต่พวกนี้เนาะหรือไม่ก็รถ
สิไปเลยสิไปซื้อหกล้อตินี่คันถูกรางวัลที่หนึ่ง
แจ้งซ่อม <laughs> จะไปซื้อหกล้อ
มันมีจักโตมีสี่โตคันใส่อีกสองโตเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยเด้เนาะ
นี่นะครับอ่า หกเก้าสี่สามนี่ทะเบียนทะเบียนรถนะครับ
โอ้มันหกเก้าสี่สาม
เมื่อกี้จะจะเขียนหกเก้าสี่สามเนี่ยดันมือไปเขียนหกเก้าสี่เจ็ด
อืม
เนี่ยมันเป็นซะอย่างนี้แหละครับ
โอ้ อันมือน่ะไปจับสี่เจ็ดอันเทิงๆเขียนผิดอันวงกลมโตที่ฝันเนี่ย
นี่นะครับ
โอ้ไปบอกผิดอันพี่น้องไปเขียนผิดอันแต่ก็บ่แน่เด้อเพิ่นจับซุกใส่บ่จักเนาะ จับมือซุกใส่บ่จักอืม ค่ะอันนี้จังแม่นเนาะค่ะแต่ว่าอันตัวเขียนผิดนี่ก็ให้ระวังไว้หกเก้าสี่เจ็ดนี่หรือเพิ่นสิอยู่ใส่อ่ะสี่เจ็ดนำแนวโอปอเพราะว่าเป็นเลขโอปอฝันมาแต่หลายงวดแล้วเด้
ครับ
สองตัวนะแม่สี่เจ็ดเลย เออเพราะว่ามันหลงมือเขียนตัวนี้เด้ มันเป็นเลขที่โอปอฝันเด้เจ็ดเอียงก็เจ็ดสี่หกเหรอ
อืม เนาะวงวงได้เลยเนาะ
เอาเพิ่นเฮ็ดมาให้ใหม่แล้วนะคะอันนี้คือเป็นแนวทางชอบส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ อืมไฟไหลมาทีละบัดนี้
เฮ้ยของนายคีน้อยเล่าความฝันให้ฟัง
นาคีน้อยฝันเป็นเก้าสอง
กลับหัวให้หน่อยมันชอบเป็นจ้ะ
เออเฮ็ดให้ละเอียดเลยค่ะเก้าสองหกสองบ่ทันได้ออกได้หกสองก็ได้เนาะ
เออ ครับ ชอบก็จัดขัดกระพานนะครับเป็นความฝันเท่านั้นนะครับเป็นความฝันเนาะ
อืม คันบ่มากะจับเอาในสี่ตัวมาจ้ะ
ครับ
ชอบตัวไหนก็เลือกเอาถ้าไม่ชอบก็ผ่าน
หกเก้าสี่สามหกเก้าสี่สามนะครับแต่อันนี้ไม่อันนี้มันเขียนผิดเฉยๆ
อืม
นะครับ เก้าสี่เจ็ด
ค่ะอันนี้เป็นแอดมินฝันนะคะเพราะว่า
ฝันฝันครับ
มาแล้วก็ฝันดีก็อยากพูดให้ฟัง เอฟซีที่ติดตามว่าโอ้ยโอปอเบิกทรัพย์หายไปใส่เนาะ
ครับผม
คือบ่เห็นมือสองมือล่ะสิว่าเนาะ
กำลังจะไปหาซื้อทุเรียนลงใส่เอาใส่สี่ประตูกลับ
ไปเลาะเบิ่งทุเรียนไปเล่นน้ำทะเลก่อนพี่น้องมือนี่คือพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
อันนี้มักส่วนตัวป่ะจ้า
ส่วนตัวครับเอาความฝันนี่แหละครับผมไม่ใช่อยากได้หกล้อแหงเหรอ
จงใช้สิได้หกล้อติ้งหวัดนี่ให้มันมันได้หกล้อเด้อ
หกเก้าสี่สาม นี่นะครับหกเก้าสี่สาม
แล้วก็มาเว้าให้เว้าให้ เอฟ ซี ฟังซื่อเนาะชอบจังตามบ่มากับพานเด้อจ้าขอบคุณโอปอหัลายๆ
ครับผม คร บขอบคุณครับขอบคุณครับ